สนใจชีวิตนักข่าวด้วย
นี่มามาดูหนังกัน
ไกลแค่ไหนเนี่ย
เราเกือบถึงแล้ว แค่ข้ามสะพานนั่น
โอ้
มาดูหนังกันเร็ว
Amor, por tu piel
ดูหนังกัน
llega al amanecer.
มีตัง
หัวใจคุณมีเสียงเพลงตลอดเลยนะ
มาดูหนังเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อสังเกตด้วยเหรอ
คุณก็ร้องทั้งวัน
คือผมเชื่อว่าเวลา
ดูหนัง
เราเผชิญอันตราย เราควรจะร้องเพลง เพื่อปลอบใจตัวเอง คุณจะลองดูไหมล่ะ
นี่ เองก็ดูหนังอ่ะ
โอ้ย ผมร้องเพลงไม่เพราะ เล่นก็ไม่ได้ด้วย
ไม่มีดนตรีในหัวใจ
อืมอืมอืม
คุณไม่กลัวหรือไงถึงหัวเราะท้องแข็งแบบนี้อะ
อ้าวไม่กลัวหรอก ผมเชื่อว่าคนเราไม่ควรลืมหัวเราะอ่า
ผมรู้ผมถูกส่งมาทำไมอะ
เหรอ
มาให้ฆ่าคุณไง
ดูหนัง
มีเหตุผลดีนี่
จริงเหรอ
จริงสิ
ดูหนังกันอ่ะ
คุณโทษผมที่ยิงเฮลิคอปเตอร์ของคุณ จนด้วยคุณตายเปลี่ยนชีวิตคุณไป ผมรู้ว่ามานูเอลบอดี้การ์ดของผมจะให้ปืนคุณ และพาคุณไปที่ห้องนอนผม
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรู้ด้วยเหรอ
ผมคงไม่ครองอำนาจโดยไม่รู้เรื่องพวกนี้แน่เมสัน
ผมคงห่วยมากถ้าเป็นเผด็จการอย่างคุณ
ไม่ คุณจะเป็นได้ดีเลย แค่ต้องฝึกหน่อย แต่มีเรื่องสำคัญที่ผมต้องบอกคุณ
ช่าง
ผมไม่ได้ยิงเฮลิคอปเตอร์คุณ